สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะคะ ในรูปแบบของสมการเชิงเส้นหรือ linear equation เนาะ รูปแบบของสมการเชิงอนุพันธ์ที่เป็นแบบนี้ก็จะมีรูปแบบเฉพาะตัวก็คือมันจะเป็น dy by dx บวกกับ pxy นะคะ แปลว่ามีอะไรก็ตามที่เป็นเทอมของ x เนาะอยู่ข้างหน้า y นะคะ เท่ากับ qx เนาะ ทีเนี้ยถ้าเราเจอแบบนี้ปุ๊บคำตอบของมันที่เขาโซมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในรูปนี้เลย ก็แปลว่าเราจะต้องหา integrate px dx นะคะ แล้วก็หาก้อนนี้แค่นั้นจบเลย ไปดูตัวอย่างการทำนะคะ จริงๆอาจารย์อัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันหลุดเนาะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะดูตามอาจารย์ไปแล้วกันเนาะ คืออย่างนี้นะคะลูก เรามี dy by dx นะคะ เท่าบวกกับตัวนี้เนาะ คูณ y แล้วเท่ากับตัวนี้ ถ้าเรามองอันเนี้ยเทียบกับอันเนี้ย เราจะเห็นเลยว่า px ก็คืออะไรนั่นเองก็คือเทอมนี้ ก็คือ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วน x นะคะ ส่วน qx ก็คือก้อนนี้นะคะ ก็คือก้อนนี้เนาะ ก็จะได้ตามนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะหาตัว integrate px dx ก่อนเนาะ px ของเราคือตัวนี้ก็เอามา integrate ทีนี้เราจะ integrate ได้ยังไงก็เอา x นะคะ คูณไปหาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็คูณไปหาตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะ แยกกัน จะได้เป็น integrate สามลบหนึ่งส่วน x ซึ่ง integrate สามก็คือได้ สามเอ็กซ์ integrate ตัวนี้ก็คือได้ ln absolute x นะคะ ก็เก็บไว้ก่อน จากนั้นเนาะ เราก็จะไปหาทางก้อนนี้นะคะ ก็คือ integrate e กำลัง integrate px dx นะคะ คูณกับ qx แล้วก็ dx เนาะ เอ่อ ตัวที่เราได้นะคะ จากคำตอบเนี้ยก็มาใส่แทนที่เนาะ มันก็จะคือตัวนี้นะคะ เอ่อ qx ของเราก็คือตัวนี้ก็มาใส่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าใช้คุณสมบัติเนาะ เราจะได้ว่ามันก็คือ e ยกกำลัง สามเอ็กซ์ คูณกับ e ยกกำลังลบ ln absolute x นะคะ เราก็คูณกับก้อนนี้ ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเนาะ ไม่ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ มีเลขยกกำลังที่ต่าง เครื่องหมายต่างกัน ดังนั้นมันจะตัดกันทิ้งได้ ก็จะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ ทีเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ ถ้าเราใช้คุณสมบัติเราก็จะรู้ว่ามันก็คือ x กำลังลบหนึ่งนั่นเองนะคะ คูณกับตัวนี้เนาะ x กำลังสอง เพราะนั้นคูณกันก็จะเหลือแค่ x integrate x ก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสองแค่นี้เองเนาะ ทีเนี้ยจากที่เรารู้ว่าคำตอบมันต้องอยู่ในรูปนี้เนาะ เพราะนั้นเราก็เอาอีตัว integrate ไอตัวเนี้ยใส่ลบนะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายตรงข้ามเนาะ ส่วนก้อนนี้นะคะ ก็คือก้อนที่เราได้จากการ integrate มาก็ได้ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จัดรูปข้างหน้าให้มันสวยงามเนาะ ก็จะได้ e กำลังลบ สามเอ็กซ์ คูณกับ x แล้วก็คูณกับก้อนนี้ แค่นี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างอีกข้อนึง ข้อนี้ อ่า ข้อนี้เยอะนิดนึงนะคะ ข้อนี้เนาะ ตัวเนี้ยมันไม่เป็นไปตามรูปแบบมาตรฐานอ่าเราไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ก่อนนะ เราพูดถึงแค่ตัวนี้ก่อนเนาะเรามันจะเป็นรูปแบบมาตรฐานได้ก็ต่อเมื่อต้องจับตัวนี้ย้ายไปหารนะคะ เราหารหมดทุกเทอมก็จะได้ก้อนนี้เนาะ แล้วเราก็จะได้ว่า px ก็คือตัวนี้นะคะ นี่คือ px และ qx ก็คือตัวนี้นะคะ ก็เก็บไว้ อ่ะ ทีนี้เราก็ integrate px dx นะคะ ก็คือเอา px เนาะมา integrate ทีเนี้ยดีกรีของตัวบนเนี่ยมันมากกว่าดีกรีตัวล่าง มันต้องไปหารพหุนามก่อนนะคะ ถ้าเราหารเนาะ เราจะได้ x กำลังสองคูณอะไรให้ได้ตัวนี้ ก็คือคูณ สาม เอ็กซ์ นะคะ คูณกลับมาก็จะได้ตัวนี้ อันนี้คูณกลับมาก็ได้ตัวนี้ ลบกันมาได้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะได้ตามนี้ integrate ตัวนี้ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสอง integrate ตัวนี้ ทีเนี้ยตัวนี้ integrate ได้จะต้องใช้วิธีการเปลี่ยนตัวแปรเนาะ ก็คือเราจะให้ u เป็นตัวนี้นะคะ let u เป็นตัวนี้ แล้วก็ diff diff u ก็ได้ du เนาะ diff x กำลังสองก็จะได้ สอง เอ็กซ์ diff หนึ่งได้ศูนย์เนาะ เพราะนั้น dx ก็จะได้เท่ากับ du ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ก็เอาไปแทนที่นะคะ ก็จะได้ว่า integrate ก้อนนี้เนาะ จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ u เนาะ dx ก็คือเมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือ du ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ ก็ตัด x ทิ้งนะคะ ก็จะเหลือเป็น สามส่วนสอง integrate หนึ่งส่วน u ก็จะได้เป็น สามส่วนสอง ln absolute u นะคะ แล้วก็เปลี่ยน u กลับไปเป็นตัวนี้ เราก็ copy มาวาง ก็จะได้เป็น integrate px นะคะ เก็บไว้ก่อน จากนั้นเราต้องการจะ integrate นะคะ e ยกกำลัง integrate px คูณกับ qx นะคะ แล้วก็ dx ก็เอาไอตัวคำตอบเมื่อสักครู่เนี่ยมาใส่เนาะ จะได้ตัวนี้ แล้วก็ qx ของเราคืออะไร qx ของเราก็คือก้อนนี้ก็เอามาคูณ คูณตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ใช้คุณสมบัติแยกตัวนี้มันมาจะได้เป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่าตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันทิ้งได้ เด็กๆก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ใช้คุณสมบัติอีกก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังลบสามส่วนสองเนาะ คูณกับ หก เอ็กซ์ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ปรากฏว่าเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันลบกัน ก็จะได้กลายเป็นลบห้าส่วนสอง อาจารย์ขออนุญาตดึงหกเนี่ยออกมาข้างหน้านะคะ เนาะ แล้วก็คูณกับ x ไว้ตรงนี้ อ่า ก้อนนี้ integrate เราจะใช้วิธีการเปลี่ยนตัวแปรเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็คือให้ u เป็นก้อนในนี้นะคะ แล้วเราก็ diff เนาะ diff x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ dx ก็เหมือนเดิมเนาะ dx เท่ากับ du ส่วน สอง เอ็กซ์ ก็เอาทุกอย่างในเนี้ยกลับไปแทนในนี้ ก็จะได้เป็น หก นะคะ แล้วก็ u กำลังลบห้าส่วนสองคูณกับ x เนาะ dx ตัวนี้ก็คืออะไร ก็คือตัวนี้ ก็คือ du ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ เราก็จะได้เอา x ตัดกับ x นี้ทิ้ง เอา สอง ตัวนี้ไปตัดกับ หก ก็จะเหลือ สาม ก็จะได้ตัวนี้เนาะ แล้ว integrate ตัวนี้นะคะกำลังบวกหนึ่งแล้วดึงมาห้อยก็จะได้ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ สาม ตัดกับ สาม ก็จะเหลือตัวนี้ ก็เปลี่ยน u กลับ อ่ะ จากตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ จากทวนสูตรนะคะ สูตรมันคือตัวนี้เนาะ โจทย์คำตอบ ทีเนี้ย เอ่อ เราก็เอา integrate px เนี่ยมาใส่นะคะ ใส่ แล้วก็คำตอบเมื่อสักครู่นี้มาใส่ จัดรูปข้างหน้านี้ก็จะได้ตัวนี้เนาะสวยๆ ทีนี้จากโจทย์ข้อนี้เขาให้ initial condition ตรงนี้มา ตัวนี้เขาจะเรียกว่า initial condition ซึ่งตัวนี้เอามาทำอะไร มาเพื่อเอาไว้หา c นะคะ เราก็จะแทนจากว่า y ศูนย์เท่ากับหนึ่งนั่นแปลว่าถ้า x เป็นศูนย์ตัวนี้ x นะ จะได้ y เป็นหนึ่ง เอาตัวนี้กลับไปแทนในสมการนี้เพื่อหาค่า c อ่ะ เราก็เริ่มแทนนะคะ แทน y เป็นหนึ่งเข้าไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็แทน x เป็นศูนย์อ่ะ เราก็จะได้เนี่ยตัวเนี้ย e กำลังศูนย์เนาะ แทน x เป็นศูนย์ตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่งกำลังสามส่วนสองแทน x เป็นศูนย์ตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่งกำลังตัวนี้เนาะ แล้วก็บวกสี่นะคะ ตัวนี้ก็จะได้หนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะได้ลบสอง แล้วเราก็จะแก้สมการได้ว่า c เป็นสาม จากนั้นพอ c เป็นสามปุ๊บ เราก็ c เป็นสามเนี่ยกลับมาแทนในนี้นะคะ มันก็จะได้คำตอบสุดท้าย อ่ะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็จะมีการบ้านอยู่สี่ข้อให้พวกเราไปฝึกทำ แล้วก็ส่งเนาะ ก็คือข้อ สองจุดสามหนึ่ง ถึง สองจุดสามสี่ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ สี่ข้อ แค่นี้เนาะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ